ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องมันสุกมากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ Bigo Live ไม่ใช่คอนเทนต์ขายภาพออนไลน์ วันนี้ผมจะเอาวิธีการนะครับ เอาคลิปในมือถือเนี่ยส่งเข้าคอมพิวเตอร์แบบใช้ Gmail นะครับ แบบใช้ Drive นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่ไม่เกิน 5 นาที เราสามารถส่งใน direct message ในแชทของ Facebook ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่มีความยาวเกิน 5 นาทีขึ้นไปเนี่ย มันจะส่งไม่ได้แล้วเนาะ เหมือน สมาร์ทโฟนสมัยนี้เนาะ ความจุอะไรของมันเนี่ย มันรู้สึกว่าไม่ให้เกิน 25 เมกมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ถ้าเกิน 5 นาทีอะไรเงี้ย ก็จะส่งไม่ได้ ก็ผมเนี่ยตัดคลิปลงทุกวันอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่าผมหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ตัดต่อโดยเห็นหน้าเนาะ ก็เป็นการอัดหน้าจอในมือถือนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ <coughs> ขั้นแรกนะครับ ก็ส่วนใหญ่ในแอปนะเราจะมีGmail นะครับ แล้วก็มี Drive นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไปโหลดมาก่อนนะครับ ของผมเนี่ยผมใช้ Gmail ใช่ไหม พอหลังจากที่เราเปิดมาอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นที่คำว่า Drive ไหมครับ เรากดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ นี่เครื่องหมายบวกขวาล่างครับผม ไม่ต้องไปตรงไหนเลยครับ เครื่องหมายบวกขวาล่างเท่านั้น กดที่อัปโหลดนะครับ ขออภัยด้วยครับ สอนผิดเมื่อกี้ แล้วก็มันจะมีไฟล์อยู่อันนึงของผมที่เป็น 8 นาทีนะครับ ขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องดูจากขนาด 342 เมกะไบต์ อันนี้ อัพไปเลยนะ 342 เมกะไบต์เนี่ย แน่นอนว่ามันเกินความจุที่ในช่องแชท Facebook จะรับได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือรอการอัปโหลดนะครับ มันทำการอัปโหลดอยู่ เดี๋ยวเราจะ move เข้าไปในคอมพิวเตอร์กัน โอเค นี่นะครับ ผมก็อยู่ในหน้า Gmail ของตัวเองนะครับ ใครที่เข้าไม่เป็นเนี่ยก็พิมพ์ว่า Gmail อย่างนี้เลยนะครับ .com นะครับ ซึ่งผมเนี่ยผูกไว้ละ ผูกบัญชี Gmail กับ คอมพิวเตอร์กับ Google ไว้แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นจุดประมาณ 9 จุดตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่ Drive นะครับ จะให้ดูก่อนว่า ตอนที่เราอัปโหลดในมือถือเนี่ย มันจะขึ้นเวลาอัปโหลดเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถปัดลงดูได้นะ ปัดลงตามสมาร์ทโฟนของแต่ละคนนะ ก็คือหน้าต่างมันเป็นยังไง ก็คือปัดลงมามันจะเห็นว่าเราเนี่ยใช้งานทำงานอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ที่ลืมจริงๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไปดูที่ล่าสุดเลยนะครับ นี่กดที่ล่าสุด นี่ครับมาแล้ว คลิปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ ก็มีความยาวประมาณ 8 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ดับเบิลคลิกดาวน์โหลดเลยแล้วกัน เราก็ทำการดาวน์โหลดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ คอมพิวเตอร์ที่บ้านผมเน็ตที่บ้านผมเนี่ยไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆจริงๆแล้วเนี่ยการอัปโหลด คลิปเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันสะดวกนะ <laughs> มันแบบวิธีแมนนวลเลยนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย Drive ของ Google เนี่ยเขาก็ นิยมแบบมันมีขนาดที่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับให้ใช้ฟรีอะไรอย่างนี้ ก็ลองกันได้ ครับ ลองดูว่าใช่ไฟล์ 8 นาทีหรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็ไม่ทันชัวร์เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเห็นว่ามันมีขนาดใหญ่ที่สุดละ ในคลิปในมือถือของผมน่าจะใช่ ทุกคนลองไปดูกันได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราส่งทางแชทไม่ผ่านนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กดแสดงในโฟลเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่า 8 นาทีหรือเปล่า กดดูกันไปเลยนะฮะ เพราะว่าผมเชื่อมีหลายคนที่ประสบปัญหานี้อยู่พอสมควรเนาะ อันนี้มันไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรที่เยอะแยะนะครับ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้นึกขึ้นได้แล้วก็เลยมาทำ8 นาทีนี่แหละ 8 นาทีเห็นไหมเนี่ยลองข้ามให้ดูใช่เลย นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครที่ประสบปัญหา ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ